ด้วยความเคารพผมขอเล่าอะไรนิดหน่อยตอนผมดื่มกับสาวใน Tinder คืนนั้นผมอยากเล่าว่าในมุมมองของผมยังไม่เสียสิ่งจนถึงอายุ 23 ผมเป็นคนเอเชียผมเสียสิ่งเมื่อ 5 เดือนที่แล้วตอนผมไปนิวยอร์กและมีเพศสัมพันธ์กับสาวไม่กี่คนใน Tinder ผมบอกเลยว่ามันง่ายมากที่จะเสียสิ่งคือคุณต้องหุ่นดีใส่เสื้อผ้าที่ดูดีมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดีแค่นี้แหละมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากถ้าคุณสละเวลาสักหน่อยเข้าฟิตเนสและดูแลตัวเองถึงตอนนั้นคุณจะเดทกับสาวที่น่ารักมากๆใน Tinder ได้เร็วมากผมไม่ใช่คนที่มีเสน่ห์และบุคลิกผมก็ไม่ค่อยดีด้วยงานก็ไม่มีผมมีชีวิตอยู่ด้วยการขอภาษีคืนแต่สิ่งที่ผมทำคือการกินอาหารที่มีประโยชน์และใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมสาวถึงอยากจะนอนกับผมตามจริงแล้วผมยังไม่มีงานทำเลยพวกขี้แพ้อย่างผมยังได้นอนกับสาวตั้งหลายครั้งทำไมคุณจะทำไม่ได้ผมคิดว่าหลายคนชอบคิดอะไรเกินจริงไปว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงอยากมีเซ็กส์ด้วยทั้งหมดนั้นคือการไม่ช่วยตัวเองทำสมาธิและมุ่งมั่นที่จะเป็นชายชาตรีเพื่อนมีพวกขี้แพ้ตั้งกี่คนที่ได้ไปนอนกับสาวสุดฮอตสิ่งที่คุณต้องมุ่งมั่นจริงๆคือดูแลตัวเองรูปลักษณ์ภายนอกไม่ต้องสนใจเรื่องที่คนอื่นพูดกันหรอกและสร้างบัญชี Tinder ผมไม่รับประกันว่าคุณจะได้เจอคนรักที่จะอยู่กับคุณไปชั่วชีวิตแต่ผมแน่ใจว่าคุณจะได้เจอประสบการณ์เรื่องเซ็กส์และสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวคือเป็นตัวเองเมื่อต้องเจอกับสาวในฝันของคุณหยุดร้องไห้เมื่อคุณไม่ได้เสียบริสุทธิ์ออกไปทำงานจ่ายเงินค่าฟิตเนสเดือนละ 30 ดอลลาร์แทนที่จะสมัคร Xbox ออกกำลังกาย 5 วันต่อสัปดาห์ไม่กินอะไรนอกจากไก่และข้าวกล้องเป็นเวลาหลายเดือนจากนั้นคุณก็พูดคุยชิวๆกับสาวใน Tinder นัดเจอสาวเพื่อนกินมื้อเย็นและพากลับไปที่บ้านของคุณนั้นแหละง่ายใช่ไหมยิ่งคุณคิดถึงพวกเรื่องที่ซับซ้อนเมื่อไหร่ก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้นนี่เป็นวิธีที่ผมสูญเสียความบริสุทธิ์หลังจากผ่านไป 23 ปีและหลังจากการนอนครั้งแรกมันก็กลายเป็นสูตรพื้นฐานไปแล้ว